ซ่อม power amp นะครับ เครื่องนี้ นี่รุ่นนี้นะครับ NAKOYA CA-682 C ลูกค้าถอดมาแบบนี้แล้วนะครับ ให้มาเป็นแบบนี้เลย ถอดเรียบร้อย นี่ เห็นตัวไหม้ไหม ไหม้แบบนี้เลย แล้วก่อนอื่นจะทำการถอดตัวไหม้ออกมาก่อนนะครับ ตัวที่ไหม้ไหม้พวกนี้ ต้องถอดออกมาก่อนนะครับ ถอดออกมาแต่บอร์ดแล้ว ทีนี้จะถอดอุปกรณ์พวกนี้ออก ตัวที่มันไหม้ เป็นแบบนี้นะ มีตัวเมียอยู่ด้านล่าง ดูรอยไหม้ เดี๋ยวตัด วิดีโอไปตอนตัดภาพไปตอนที่ถอดเสร็จแล้ว ถอดเสร็จเลยก็แล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะนานไป นี่จะถอดตัวพวกนี้ออกที่มันไหม้ ครับผม หลังจากที่ทำการถอดเสร็จนะครับ เป็นเยินมาก เละเลยนะ ไหม้ นี่ที่ถอดมา ไหม้เลย ไม่มีชิ้นดี ไหม้หมดแล้ว ทรานซิสเตอร์ก็เบอร์นี้นะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า D2058 เบอร์เดียวกันทั้ง 4 ตัว ตอนนี้ไหม้ไป 2 ตัว R ตัวต้านทานนี้นะครับ ตัวรีซิสเตอร์ ปกติจะพิมพ์ค่าติดแบบนี้นะ 330 แต่ทีนี้มันไหม้ไปแล้ว แต่มันก็เป็น ค่าเดียวกันกับทั้ง ทุกตัวนะ ค่าประมาณนี้ ค่าเดียวกัน 4 ตัว นี่ 1 โอห์มนะ น้ำตาลดำทองทอง 1 โอห์ม ไหม้ไปแล้วกับ 330 ถอดออกไปแถวนี้ 3 แถวนี้ 3 ค่า 330 ด้านนี้ยังอยู่ ด้านนี้เห็นนิดหน่อยนะ เพราะปิ้นไหม้ไปแล้ว นี่เราจะใส่ไป 330 ใส่แถบ 4-5 แถบเข้าไปแทน ค่าความผิดพลาดจะน้อยกว่านะครับ จะเป็น 5 แถบ อันนี้ ส้มส้มดำดำนะ ส้มส้มดำดำน้ำตาล น้ำตาลหลังสุดนี่เป็นค่าความผิดพลาด นี่ส่วนข้างบนเป็น R 1 โอห์ม 1 โอห์มผมจะใส่ตัวนี้ไปแทนนะ ตัวนี้เป็น 0.9 โอห์มนะ 0.9 ขาวดำเงินทองนะ จากที่เราเปลี่ยน R เสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนตัวต้านทานเสร็จ ทั้ง 6 ตัวแล้ว ตอนนี้ยังไม่ต้องใส่ทรานซิสเตอร์นะครับ ยังไม่ต้องใส่ทรานซิสเตอร์ เราจะทำการวัดไฟดูก่อน ว่าไฟมาหรือเปล่านะ ไฟมายังขาทรานซิสเตอร์หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปวัดดูนะครับ ครับ จากนั้นเราจะทำการเสียบปลั๊กแล้ววัดไฟดูนะ วัดไฟตรง ขาทรานซิสเตอร์นะครับ ว่ามีไฟมาหรือเปล่า ตรงตำแหน่ง CE นะครับ ขาทรานซิสเตอร์จะเป็น 3 ขา ขา B C E จากซ้ายไปขวานะครับ B C E แล้วเราจะวัดแค่ขา C กับขา E นะครับ ว่ามีไฟไปหรือเปล่า ตรงตำแหน่งขาจากบอร์ดนะครับ ทำได้แบบนี้ก็เอาแบบนี้ อีกด้านหนึ่งเป็นลักษณะนี้ ต้องเป็น B C E B อยู่ด้านนี้ พลิกมาแบบนี้ ก็ด้านเดิม B C E ก็หันหัวลงนะ C E อยู่ขวามือ เราจะวัดแค่ขา C กับขา E ทำการเสียบปลั๊กเรียบร้อย ทำการเปิด เรียบร้อย ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า จะเอา มิเตอร์ ไว้ตรงนี้ ทำการวัดค่า C กับค่า E -24 กับขั้ว24 โวลต์กว่า24 โวลต์กว่า ลองดูที่ ตัว D บ้าง24 โวลต์กว่าเหมือนกัน สองตัวนี้ยังดีนะยังไม่เสีย โอเค24 โวลต์ แสดงว่าไฟมาแล้ว มีโอกาส ใส่เข้าไปแล้วดีเลย ไม่น่าจะมีตัวอื่นเสียอีกนะครับ มิเตอร์ออกก่อน ปิดก่อน ไฟมาจากหม้อแปลง 18 โวลต์ 18 0 18 เข้ามา สาเหตุที่วัดได้ 14 โวลต์เพราะมันเข้ามาเป็น AC นะแต่เราวัดเป็น DC เพราะแปลงไฟจาก วงจร Rectify ผ่านไดโอด 4 ตัวผ่านคาปาซิเตอร์ แล้วก็ มายัง R ต่างๆความจริงแค่ ไดโอด กับคาปาซิเตอร์ก็ เป็นวงจร Rectify ผ่านมาก็เป็นกระแสตรงแล้วเป็น DC แล้ว DC เสร็จก็ไปเลี้ยงพวกอุปกรณ์ต่างๆ จาก 18 โวลต์ AC นะเป็น 24 โวลต์ กว่าๆ DC ได้ยังไง เพราะมันมาจากสูตร ทางไฟฟ้านะ ที่จาก 18 โวลต์มาเป็น 24 โวลต์ได้เพราะมาจากสูตรทางไฟฟ้า สูตรนี้คือสูตร เรียกว่า มันเป็นค่า mean square นะ RMS คือค่า RMS RMS มาจาก mean square root mean square มาจากค่า root mean square ค่า root mean square คือค่า 1.414 นะครับ เราก็ต้องเอา 18 โวลต์ของเรามาคูณค่า root mean square คือ 1.414 เท่ากับได้ 25 โวลต์กว่า แต่สาเหตุที่เหลือ 24 เพราะมันผ่านพวกตัวต้านทานอะไรพวกนี้ ไฟมันเลยแรงดันตกคร่อมพวกนี้ แรงดันเลยลดลงนะครับ ก็จะเหลือประมาณ 24 กว่าๆประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมจะประกอบเข้าไป เอาใส่ทรานซิสเตอร์ตัวใหม่เข้าไปนะครับ เบอร์เดิมเลย เบอร์ตรง D2058 นะ ใส่ไปอีก 2 ตัว ตัวเดิมมันช็อตอยู่ มันไหม้นะ ผมจะเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไป จากนั้นผมจะนำทรานซิสเตอร์ตัวใหม่ใส่ลงไปนะ ก่อนจะใส่ต้องทาซิลิโคนให้มันก่อน ให้มันแนบชิดกับซิงค์ระบายความร้อนได้ดีนะ ทาซิลิโคนไปเลยถ้าเสร็จเสียบลงบอร์ดไปเสียบลงบอร์ดแล้วก็ขันน็อต ขันน็อตเสร็จก็บัดกรีทีหลังนะหลังจากทรานซิสเตอร์ใส่ลงไป ทีนี้มาทำการบัดกรี ยังไม่ได้บัดกรีเมื่อกี้ การบัดกรีขาเข้าไปในวงจร สองตัวนี้ผมลอยขาไว้นะ เมื่อกี้ทำการวัดไฟ ตอนนี้บัดกรีเข้าไปแล้ว ทีนี้ก็ล้างปิ้น ด้วยทินเนอร์ แปรงสีฟัน ก็ล้าง โอเค ก็ทำการย้ำตะกั่วนิดนึง ตัวที่ใช้บ่อยๆ ประมาณนี้ที่เราไปลองดูกัน ว่าจะดีไหม หลังจากใส่ทรานซิสเตอร์เสร็จนะทีนี้จะทำการลองเปิดดูนะ เปิดดูกันเลย ใส่สัญญาณเสียงเข้ามา โอเคครับ อย่างนี้
หอบใจโซโซ มาวัดตะโก
รีบ
กราบหลวงพ่อรวย
แรง
การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจน ขอพรหลวงพ่อช่วยทีำเภอภาชี อยุธยา มาด้วยใจ
ซ้ายขวาปรับได้
พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่
ลดเบส
อยู่ก็ร่มเย็นอยู่ก็งามตามมหาเจดีย์
ปรับเบสขึ้นลง
เป็นศูนย์รวมใจภาคี
โอเคผ่านนะครับใช้งานได้ปกติครับ
เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบ ต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนคอ